สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ เช้านี้ชาวินมา กู้ลอบกบนะครับ ใส่ไว้เมื่อวานตอนเย็นนะครับ ใส่ไว้แค่สองหลังเอง ตรงหลุมนี้นะครับเพราะว่าเห็นมันโดด อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับมาลุ้นกันเลยนะครับ หลังแรก ฝนตกเมื่อคืน น้ำท่วมแน่นอน นะว่าแล้วน้ำท่วม หมดสิทธิ์ละสิน้ำท่วมแบบนี้นู่นโดดไปแล้วจะเข้าลอบเราไหม น้ำท่วม ไม่เข้า มีแต่ปูครับ เดี๋ยวค่อยปล่อย เดี๋ยวไปลุ้นหลังต่อไปนะครับ ใกล้ๆตรงนี้ หมุนมา กล้องสั่นเลย อึบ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  โอ้มีดิ้น ตัวใหญ่แน่นอน ต้องมีซ้ำครับเมื่อกี้เห็นโดดอีกตัวหนึ่ง เอาติดครับติดอีก ติดไม้ เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา กี่ตัว อุ้ยไม่เห็น เดี๋ยวขึ้นมาก่อน น่าจะสอง น่าจะสองอุ้ย น่าจะสองตัว สั่นอีก สั่นอีกสองตัวครับ โอ้หมานหมานหมาน สองตัวเลย นั่น นั่น เดี๋ยวมีแก้ตัวครับอีกตัวหนึ่งเห็นโดดตัวใหญ่เลย ขอบคุณนะครับคลิปสั้นๆนะครับ สำหรับเช้านี้ รอบสองหลัง ฟาวไปหนึ่งหลัง อีกหลังได้สองตัว ขอบคุณนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ได้นะครับชวินยองนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เช้านี้เป็นหวัด เสียงอาจจะแหบหน่อย เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ บรรยากาศตอนเช้าฝนตก